สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot ค่ะ สำหรับในพลังงานคลิปนี้เป็นพลังงาน random นะคะ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะ คุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานเรื่องราวหน้าไพ่ตรงนี้นะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เก็บกลับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ เป็นพลังบวกนะให้กับชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดพลังงานกันเลยเนาะขอเริ่มต้นจากเช็คพลังงานนะของเพื่อนเรานะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขอดูหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Death ใบแรกเลยนะ แสดงว่าหลายๆคนนะคะ เหมือนกับคุณเพิ่งที่จะได้จบอะไรบางอย่างมานะคะ เออ บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นการจบในสิ่งที่คุณคิดกังวลคิดมากได้แล้วอย่างงี้ก็ได้นะคะ อ่า หรืออาจจะเป็นการจบสถานการณ์บางอย่างก็ได้เช่นกันเนาะ ซึ่งหมอมายมองว่าการจบตรงเนี้ยมันเป็นการจบด้วยดีนะคะ เหมือนกับว่าเป็นการจบเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรที่ดีขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของคุณ ในเรื่องของการไปข้างหน้านะคะ อืม บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการออกมาจากที่เก่าที่ไม่ตอบโจทย์นี่ก็ได้นะ เช่นในที่ทำงานอย่างเงี้ยเนาะ เออ มันอาจจะเป็นการที่คุณกำลังจะไปเริ่มต้นนะคะ ที่ทำงานใหม่ งานใหม่ก็ได้เช่นกันนะ บางคนอาจจะเป็นการรอคอยนะคะ การเดินทางไปต่างประเทศได้ด้วยนะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ โอ้ ปลิวออกมาเลยนะคะ หกเหรียญเนาะ Six of Coins นะคะ อืม สำหรับหกเหรียญใบนี้นะ มายก็รู้สึกว่า เหมือนกับพลังงานตรงนี้เนี่ย หลายๆท่านนะคะ คุณเหมือนกับเพิ่งได้รับโอกาสดีๆเนาะ เกิดขึ้นนะคะ แล้วโอกาสดีๆเนี้ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือสิ่งที่เป็นส่วนทำให้คุณเนี่ยจบหรือออกจาก เอ่อ สิ่งตรงนี้ออกมาได้นะคะ เนาะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเลยละกันนะ อ่ะ อย่างบางคนเนี่ยก็เพิ่งได้รับการตอบรับนะในการเข้าที่ทำงานใหม่เนาะ เออ ได้รับการ say yes เข้ามานะคะ เนี่ยคุณก็เลยมีการได้เตรียมตัวและวางแผนแล้วนะคะ บางคนทำเรื่องลาออกเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เนาะ ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นสิ่งอื่นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอื่นๆได้อีกนะ แต่ว่าบ่งบอกถึงเลยว่ามันมีอะไรดีเข้ามานะให้กับชีวิตเพื่อนเรานะ เป็นการเหมือนกับเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรที่ดีกว่า หรือไปสู่สิ่งใหม่นะคะ เป็นการจบสิ่งเดิมๆ อ่า จบอะไรกับสิ่งเก่าๆที่มันไม่ตอบโจทย์กับคุณไปแล้วนะคะ หรือบางคนในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในแง่ของเชิงนามธรรมได้นวได้ด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดเนาะ เออ คุณเหมือนกับ อาจจะมีการได้เกิดการตื่นรู้บางอย่างนะคะ ทำให้คุณแบบได้หลุดกรอบนะ ออกจากวังวนความคิดที่มันเป็นพลังงานด้านลบอย่างเงี้ยนะคะ เออ ตอนนี้คุณมีพลังงานที่ดีขึ้นมาแล้วเนาะ บางคนอาจจะถูกอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเยียวยาคุณได้ดีอย่างงี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นวิธีการนะคะ ในลักษณะนี้เนาะ ต่อมานะคะ คือไพ่ราชาถือไม้เท้าค่ะ สำหรับไพ่ราชาถือไม้เท้านะ มายรู้สึกว่า มายรู้สึกว่าพลังงานตัวตนของเพื่อนเราเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความกล้าในตัวเองนะคะ เหมือนกับว่า กล้าลองคิดลองทำนะคะ เออ แม้ว่าบางเรื่องบางอย่างเนี่ยมันอาจจะยากนะคะ ต่อการก้าวข้ามหรือตัดสินใจเนาะ แต่เพื่อนๆของเราเนี่ยแหละ คุณมีความกล้านะ กล้าที่จะเชื่อมั่น กล้าที่จะ ออกมาเหมือนกับแสดงออกถึงความสามารถของตัวคุณเองมากขึ้น เป็นตัวของตัวคุณเองอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า ภายใต้พลังงานเบื้องลึกอะ จิตวิญญาณของคุณน่ะมันมีความเป็นผู้นำนะ อืม รู้สึกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มายเองก็รู้สึกว่าลึกๆแล้วนะ เพื่อนๆของเราหลายคนเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับ คุณเชื่อมั่นน่ะว่าเหมือนกับมันจะต้องมีจังหวะที่ลงตัว หรือมันมีที่ที่ของคุณน่ะ ที่ให้คุณ ได้ลุกขึ้นมายืนนะคะ อืม ในการเฉิดฉาย ในการเป็นที่ยอมรับนะคะ ในความเก่งความสามารถของคุณ อย่างเงี้ย อืม ราชาถือไม้เท้าเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย คุณเป็นคนที่ลึกแล้วอะมีความสามารถที่เยอะมากๆเลย แต่มันยังไม่ได้ถูกค้นพบค้นเจอทั้งหมด หรือคุณยังไม่รู้ก็ได้นะว่ามันคือสิ่งใด แล้วก็อาจจะด้วยสถานที่ สังคมแวดล้อมนะ ที่มันไม่ support นะคะ เพื่อนๆของเราให้ ได้ แสดงออกถึงศักยภาพข้างในลึกๆของคุณตรงนี้ออกมาเนาะ ที่ผ่านมารู้สึกแบบนี้นะคะ แต่มารู้สึกว่าต่อจากเนี้ย การเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้น สิ่งแวดล้อมต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ จะถูกเปลี่ยนแปลงเพื่อมา support นะ เพื่อนๆของเรามากขึ้นนั่นเองนะ อืม The Magician นะคะ มันเหมือนกับเป็นจังหวะชีวิต ของเพื่อนๆเราอะว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ อืม จากพลังงานตรงนี้ที่เห็นมานะคะ เออ โดยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยมันก็มาจากจุดตรงนี้เนี่ยแหละที่คุณเหมือนกับมีการได้ ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะเป็นการ จบความคิดอะไรบางอย่าง แล้วก็ลงมาสู่การลงมือทำเริ่มต้นแล้วอย่างงี้ก็ได้นะ เออ อย่างเงี้ยนะคะ ลองเอาความฝันเอาไอเดีย มาลงเป็นการลงมือทำจริง ๆ แล้วในตอนเนี้ยนะคะ หลายคนเนาะ อืม หรือบางคนอย่างที่บอกก็อาจจะเป็นการ เปลี่ยนหรือโยกย้ายไปเลยนะคะ จากที่ที่ไม่ตอบโจทย์กับคุณนะคะในตอนนี้นะ The Magician น่ะพูดถึงการสะสมองค์ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะ หลาย ๆ คนในช่วงเวลานี้อาจจะมีการพัฒนาตัวเองไปด้วย เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเป็นการไปลงคอร์ส take คอร์สเรียนนะคะ อ่า ว้าว The Empress นะ จริง ๆ พลังงานดีมากเลยนะ ถัดจากไพ่ Death มา พลังงานดีมากเลยอะ อืม แสดงว่าพลังงานตรงนี้อาจจะหมายถึงการที่คุณก็มีเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวคุณเองขึ้นมานะคะ ในแง่ของ อืม การพัฒนาในด้านความรู้มากขึ้น บางคนอาจจะเป็นการฝึกฝนอะไรบางอย่างให้มันคล่องมากขึ้นอย่างงี้ก็ได้นะ ให้เชี่ยวชาญมากขึ้นนะคะ มีแรงจูงใจไม่ย่อท้ออะ พลังงานตรงเนี้ย อืม แล้วก็ The Empress เนี่ยรู้สึกถึงการมีพลังในตัวของคุณเองมากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองดีมากขึ้นก็เป็นได้ด้วยนะ อืม จากก่อนหน้าที่คุณอาจจะสูญเสียกำลังใจอะไรไปเนาะ แต่ตอนนี้คุณได้กลับคืนมาแล้วกับการมีกำลังใจให้กับตัวเองมากขึ้น หลายๆคนเริ่มดูดีมากขึ้นแล้วนะคะ กลับมาใส่ใจดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การดูแลตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกของคุณจนไปถึงการชำระพลังงานภายในของคุณที่มันดีขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าความสุขครั้งใหญ่นะคะที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะกับเพื่อนๆของเรานะคะ โมมายจะใช้เป็นสำรับนี้มาดูกันนะคะ ขอดูนะคะความสุขครั้งใหญ่นะที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ กับเพื่อนเรานะคะ เป็นสถานการณ์แบบไหนอย่างไรเป็นเรื่องราวอะไรยังไงมาดูกัน หมายแรกนะคะ Seven of Fire นะ เจ็ดไม้เท้า Two of Wands นะคะ สองดาบ Six of Pentacles นะคะ Six of Earth นะคะ หกเหรียญเนาะ อืม Seven of Water นะคะ เจ็ดถ้วย แล้วก็ Ace of Fire นะคะ หนึ่งไม้เท้านะ สวยงามมากเลย เพราะว่า ความสุขครั้งใหญ่นะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รู้สึกว่าเหมือนเพื่อนๆของเราอะ คุณจะอารมณ์เหมือนกับคุณได้แจ้งเกิดนะคะ มันเป็นสถานการณ์อะไรที่เหมือนกับคุณจะเป็นที่ถูกยอมรับ ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในทิศทางที่ดีนะคะ เรามาดูกันที่ใบแรกเลยนะ เจ็ดไม้เท้าอะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมายรู้สึกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณพัฒนาตัวคุณเองขึ้นมาด้วยนะ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับงาน อ่า เกี่ยวข้องกับงานแน่นอนนะคะ ตรงนี้ เอ่อ ในปี สองพันยี่สิบสี่ คุณจะได้ปลดล็อกทักษะความสามารถขึ้นมาอย่างมากนะคะ แม้กระทั่งตัวเพื่อนของเราเองเนี่ย คุณเองจะต้องรู้สึกประหลาดใจมากๆเลยนะ กับตัวคุณเองนั่นแหละว่า อุ๊ย คุณ คุณสามารถที่จะพัฒนาได้มาถึงจุดนี้เลยเหรอ คือ คือคุณน่ะมีเป้าหมายนะคะ แต่ตอนที่คุณแบบก้มหน้าก้มตาทำอะ ก้มหน้าก้มตาในการพัฒนาความสามารถของคุณน่ะ คุณ เขาเรียกว่าไงอะ คุณตัดในเรื่องของการคิดกังวลไปเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ หรือผลลัพธ์มันจะมาเมื่อไหร่อะ เออ คุณ คุณมีการแบบใส่เต็มอะ สุดพลังนะคะ ใน ในการพัฒนาเส้นทางการงานของคุณ ในความสามารถของคุณอย่างเต็มที่เนาะ เนื่องด้วยว่าอะไร เนื่องด้วยว่าหมอมายมองว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณได้รับโอกาสดีๆตรงนี้ด้วยนะคะ คุณก็เลยแบบขอทำเต็มที่ก่อนนะ ผลลัพธ์ยังไงค่อยว่ากัน ก่อนหน้าโอเค คุณอาจจะมีความรู้สึกกลัวอยู่ลึกๆนะ ไม่รู้ว่า เอ๊ะ คุณจะก้าวข้ามไปได้ไหม ทำได้หรือเปล่า หรือจะสำเร็จอะไรยังไงไหมเนี่ย แต่พอแบบ เออ คุณได้เริ่มลงมือทำปุ๊บเนี่ย มันหาย มันหายความคิดกังวลตรงนั้นไปทันทีก่อนเลยอะนะ เพราะคุณรู้สึกว่าโอกาสมันมาแล้ว คุณต้องลองก่อนแล้ว คุณต้องแบบใส่เต็มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ็ดไม้เท้าหมู่ไม้เห็นถึง passion น่ะ เห็นถึงแรงบันดาลใจอันแรงกล้าของคุณมากๆ ตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะ สองพันยี่สิบสี่ อะ คุณจะรู้สึกเลยว่าพลังงานของคุณน่ะมันเหมือนกับยิ่งเป็นคนใหม่มากขึ้นกว่าเดิมอะ อืม คุณจะมีแรงจูงใจอย่างมหาศาล รู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีมากเลยอะสำหรับเพื่อนของเรานะ เออ แล้วเจ็ดไม้เท้าอะบอกเลยว่าเหมือนกับว่าคุณรู้ตัวอีกทีอะ ก็คือคุณ คุณจะเต็มไปด้วยผู้คนน่ะที่เขาแบบเห็นถึงผลงานที่โดดเด่นของคุณ คุณจะได้รับคำชื่นชมมากมายนะคะ หลายๆคนในที่นี้นะ เป็นการต่อยอดโอกาสด้วยนะ จากที่คุณได้โอกาสนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ย พอคุณเร่งพัฒนา คุณทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะคะ ก็กลายเป็นว่ามีโอกาสอื่นๆเข้ามาให้คุณได้เลือกให้คุณได้คิดตัดสินใจด้วยนะ อืม โอ้ มายบอกเลยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ อะ เพื่อนๆของเราอะ จะ เขาเรียกว่าอะไร ชีวิตอะเต็มไปด้วยสีสันมากๆ เพราะว่ามันมีโอกาสวิ่งเข้ามาหาคุณเยอะมากๆ ที่ทำให้คุณได้เติบโตก้าวหน้า ทำให้คุณได้รู้สึกว่า เออ คุณมาถูกทางขึ้นเรื่อยๆ หรือแบบว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทมาเนี่ย มันค่อยๆเป็นบันไดต่อยอดนะคะ คือมันจะไม่มีช่วงเวลาของการนิ่งเงียบอยู่กับที่อีกแล้วอะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ อะ คุณจะเห็นเข้ามาเลยอะของโอกาส เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วมายบอกเลยว่าคุณน่ะอยู่ในจุด คุณจะอยู่ในจุดของการเป็นผู้ที่เลือกได้ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เออ ยกตัวอย่างเช่นไง ยก ยกตัวอย่างเช่นว่า อะ ถ้าคุณทำงานแบบในเชิงการปิดโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ไปเงี้ยนะคะ บางคนทำเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยเนาะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ อะ คุณจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็คุณสามารถที่จะ manage เวลาหรือ manage งานที่คุณอยากจะเลือกรับเองได้ด้วยนะ เออ เพราะว่าแต่ละงานที่เข้ามาเนี่ย คือแบบเป็นโอกาสดีๆทั้งนั้น เป็นผลกำไรผลประกอบการที่ดีด้วยให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ อา เนาะ หรือโอเค ถ้ามันเป็นงานในเชิงลักษณะอื่นๆน่ะ ก็เนี่ยมันจะหมายถึงว่าแบบ มีแต่คนน่ะที่อยากจะมา เขาเรียกว่าอะไรอะ มาใช้บริการคุณหรือแบบเชื่อมั่นใน ในผลงานใน โปรดักต์ ในศักยภาพของคุณน่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใกล้เคียงเลยนะกับคำว่าแจ้งเกิดอะ ที่หมอไม้บอกจากพลังงานแรกที่จับ จับพลังงานได้ในพลังงานตรงนี้นะคะ แล้วเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งให้เพื่อนของเรารู้สึกแบบ อุ๊ย มันเลิศมากอะ มันมีความสุขมาก เพราะว่าคุณรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วจริงๆอะ เออ แล้วคุณก็จะรู้สึกเลยว่าเนี่ย เอ่อ ทั้งพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งจักรวาลนะคะ ในด้านเกี่ยวกับที่คุณทำพลังงานตัวเองให้ดีขึ้นมาเนี่ย มันส่งเสริมจริงๆอะ มันเหมือนกับเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่พิสูจน์เห็นได้ชัดเลยว่า เออ คุณ คุณทำพลังงานตัวเองให้ดีขึ้นมาเนี่ย มันมีผลมากจริงๆนะ กับการเปลี่ยนสถานการณ์นะคะ เกี่ยวกับงานของคุณ เกี่ยวกับการเติบโตก้าวหน้า เกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ เส้นทางประตูแห่งความสำเร็จ ก้าวต่อไปของคุณตรงเนี้ยนะคะ ต่อมานะในส่วนของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย มันรู้สึกว่าความสุขในไพ่เจ็ดถ้วยเนี้ยเป็นในเรื่องของอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิสระในความคิดของคุณนะ อืม ในปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ รู้สึกว่าพลังงานเนี้ยเพื่อนๆของเราเนี่ย คุณจะอยู่ในคลื่นพลังงานความถี่ที่สูงขึ้น คุณจะรู้สึกว่าสิ่งต่างเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นไปได้นะ มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะ เออ คุณจะมีความเชื่ออย่างลึกซึ้งมากขึ้นจากจิตวิญญาณภายในของคุณนะคะ คุณจะมีการเชื่อมต่อมากขึ้นน่ะกับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ กับ higher self ของคุณ ก็จะเชื่อมโยงนะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะ รู้สึกใบนี้ เพราะเห็นไหมว่ามีทั้งแบบ เอ่อ พระจันทร์นะ เต็มดวง พระจันทร์เสี้ยว แล้วก็รู้สึกถึง เอ่อ จักรวาลนะคะ อืม เหมือนกับว่า คือมันเป็นอำนาจจิตภายในอะ คุณจะรู้สึกว่าแบบคุณอยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหนอะ คุณจะเนี่ยใช้ในเรื่องของ imagination ได้ดีมากขึ้น ใช้ในเรื่องของจินตนาการนะคะ การ เอ่อ สร้างนะคะ ในเรื่องของ vibration ความคิดไปในเชิงบวกของความเป็นไปได้ที่คุณอยากจะเป็นไปนะคะ อืม รวมไปถึงว่า โอเค แม้ว่าจะมีบางสถานการณ์เข้ามาเป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ไขหรือรับมือนะ คุณก็เหมือนกับจะมีคลื่นพลังงานความถี่ที่สูงอะ สามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์มากขึ้น แปรเปลี่ยนสถานการณ์นั้นให้กลับกลายเป็นดีได้มากอะ อย่างเงี้ยเลยนะคะ นะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ อะ คุณจะเห็นความแตกต่างเลยนะ แตกต่างอย่างมากโดยสิ้นเชิงเลยกับปีที่ผ่านมาของคุณ ปีที่ผ่านมาของคุณเนี่ย รู้สึกว่าคุณเองอะ รู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ การเป็นอิสระทางความเชื่อทางความคิดนะคะ ที่จะดึงดูดสิ่งดีได้อะ เออ ในที่ผ่านมาคุณอยู่ในพลังงานที่แบบคุณรู้ว่ามันยัง มันยังไม่ถึงจุดที่คุณจะดึงดูดสิ่งดีได้มากพอ เอ๊ย ได้มากนะคะ อืม แต่พอในปี สองพันยี่สิบสี่ อะ เพื่อนๆของเราจะรู้เลยว่าพลังงานของคุณน่ะ มันมีการกระเถิบ มันมีการเลื่อนระดับ มันมีการยกระดับจิตวิญญาณขึ้นมากๆนะคะ แล้ว เจ็ดถ้วยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปีแห่งเสน่ห์เลยนะของเพื่อนเรา มายรู้สึกว่าคุณน่ะจะรู้สึกได้ว่าคุณเดินไปไหนอยู่ที่ไหนเนี่ย มีแต่คนรู้สึกมองมาที่คุณนะ เขามองด้วยความรู้สึกว่า อุ๊ย คนเนี้ยดูดีจัง ดูมีออร่านะ ดู ดูมีคลาสนะ ดูมีเทสรสนิยม รสนิยมนะคะ เนี่ยมายรู้สึกว่ามันอาจจะมีการเพิ่มเติมอะไรมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนการแต่งตัวสไตล์ของคุณน่ะ ไปในทิศทางที่คุณแบบชอบหรือแบบมี มีสีสันมากขึ้นอย่างนี้นะคะ อืม มายรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขอย่างแท้จริงกับการใช้ชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะ เออ แล้วก็ต่อมาเนี่ยคือ หนึ่ง ไม้เท้านะคะ Ace of Fire นะ ในส่วนของไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ย มายรู้สึกว่ามันเป็น energy หลักเลยนะของการเปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นความสุขครั้งใหญ่นะของเพื่อนเรา แล้วมายก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการประสบความสำเร็จ ในงานของคุณ นะคะ ใครที่ก่อนหน้าเนี้ย คุณมีอย่างที่บอกคุณมีการเริ่มต้นลงมือทำไปแล้ว อ่า จากการดึงไอเดีย จากโปรเจกต์ที่คุณวางแผนมาแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอะ แล้วคุณลงมาสู่การลงมือทำเริ่มต้น เริ่มต้นไปแล้วเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ คุณจะประสบความสำเร็จ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีอะ คือคุณ คุณจะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยนะคะ แล้วมายรู้สึกว่าเนี่ยแหละมันใช้ในเรื่องของความสม่ำเสมอ ใช้ในเรื่องของการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ บางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นการเริ่มตั้งแต่เนี่ยช่วงปลาย ปลายปีเนาะ อันนี้หมอมายอัดเมื่อเดือนธันวานะ ปี หกหก นะคะ แต่ว่าเนี้ยก็เป็น เป็นเรสในช่วงเนี่ยก่อนจะเข้าสู่ปี ปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ ก็คือปี หกเจ็ด เนาะ อ่า แต่บางคนบางพลังงานเนี่ยคุณอาจจะมาเจอในช่วงปี หกเจ็ด อ่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว ก็คือภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีอ่ะ เนี่ยคุณจะมีผลลัพธ์บางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ กับโปรเจกต์ ที่คุณวางแผนไว้ ที่คุณสรรสร้างไว้ แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการพัฒนามาเนาะ อืม อ่า รวมไปถึงว่า หนึ่งไม้เท้าใบนี้นะ อาจจะหมายถึงการที่ ผลสำเร็จของคุณตรงเนี้ยที่เกิดขึ้นน่ะ มันเหมือนกับจะเป็นการ ต่อยอดไปอีก ในการประสบความสำเร็จขั้น สูงขึ้นไปอะ โมมายจะยกตัวอย่างเช่นละกันนะคะ ว่าอย่างบางคนเนี่ยมีการเริ่มต้นธุรกิจแรกเลยเนาะ เออ แล้วปรากฏว่าธุรกิจแรกที่คุณได้เริ่มต้นตรงเนี้ย มันเริ่มเป็นผล สำเร็จต่อเนื่องมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สืบเนื่องไปให้อาจจะมีการขยับขยาย อ่า ธุรกิจที่สอง สาขาที่สอง ที่สาม อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันจะมีการต่อยอดขยับขยายจากผลสำเร็จแรกครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงนี้นะคะ แล้วเนี่ยแหละมันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยน หลายๆสิ่งหลายอย่างในสถานการณ์ชีวิตของเพื่อนอย่างมากเลยนะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ของเพื่อนๆเราเนาะ คือเหมือนกับ มันพ่วงมาด้วยในเรื่องของการเงินแน่นอนอะ เออ คุณก็จะมีในเรื่องของ material เรื่องของการเงินที่ดีขึ้นอย่างมาก นะคะ หลายๆคนต้องบอกเลยว่านำมาสู่ไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยนะที่อิสระมากขึ้น รู้สึกแบบ มีความ โฟลว์ ในด้านชีวิต ด้วยตัวของคุณเองมากขึ้นนะคะ ทำให้คุณแบบ โอ้ มัน มันช่างเป็นความภาคภูมิใจอะ แล้วก็เป็นความสุขที่ ที่รู้สึกแบบตื้นตันอะ รู้สึกซึ้งใจแน่นอนนะคะ กับความพยายามของคุณ กับการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมาของคุณตรงนี้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle กัน ขอเริ่มต้นนะคะ จากไพ่ Sacred Destiny นะคะ โอ้ คุณได้ไพ่ Protection นะ Protection เนี่ย เหมือนกับว่าจากจุดนี้ไปนะจนไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คุณเหมือนกับจะได้รับการปกป้องนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าหากมีสถานการณ์เหตุการณ์อะไรที่เข้ามาเป็นปัญหาอยู่บ้างเนี่ย คุณก็จะแคล้วคลาดหรือว่าคุณจะสามารถผ่านปัญหานั้นไปด้วยดีในที่สุดนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันจะมีอะไรที่เข้ามาอย่างทันทีเมื่อเกิดปัญหาจะทำให้คุณแบบแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น อย่างเงี้ยเลยนะคะ อืม ยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่แทรกแซงเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตอนแรกคุณเหมือนกับคิดว่าจะต้องแก้ไขปัญหานั้นผู้เดียว หาหนทางคนเดียว แต่ปรากฏว่า กลายเป็นว่าอยู่ก็มีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณ หรืออาจจะมีคนที่เข้ามาแบบอาสาเลย เสนอเลยว่าเขาสามารถแก้ปัญหานั้นแทนคุณได้อะ แล้วเขาก็พร้อมเต็มใจอะที่จะช่วยเพื่อนๆของเราอย่างเงี้ย เกิดขึ้นนะคะ มัน มันเหมือนกับจะอาจจะเป็นจากผู้คนอย่างเงี้ย หรือ บางทีนะ มันอาจจะเป็นการคลี่คลายปัญหาโดยสถานการณ์บางอย่างเองเลย แบบที่คุณไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องไปพยายามอะไรเยอะนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะคุณได้รับการดูแลปกป้องนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนาะ เหมือนกับปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ มันเหมือนกับเป็นปีจังหวะโอกาสดีๆอ่ะ ให้กับชีวิตของเพื่อนๆเราอ่ะ ในการก้าวหน้า ในการสู่หนทางความสำเร็จ ผลลัพธ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ว้าว Purification นะ สวยงามมากเลย ดอกทานตะวันนะคะ อืม มายรู้สึกว่า แน่นอนนะคะ ก็คือมายรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลา เป็นโมเมนต์ เป็นแม้กระทั่งความรู้สึกของเพื่อนๆเราเองที่มีต่อชีวิตของคุณน่ะ คุณจะรู้สึกดีอย่างมากในปี สองพันยี่สิบสี่ อะไรที่เคยเหมือนกับผิดพลาดมาหรือว่าไม่สมหวังมานะคะ เออ อะไรบางอย่างเนาะ ใน ในจังหวะชีวิตของคุณในปีที่ผ่านมาหรือในอดีตอะ แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ อะ จะค่อนข้างเป็นในทิศทางแห่งการสมหวัง สมปรารถนา ทำอะไรก็ค่อนข้างสำเร็จดีนะคะ ใน ในปี ยี่สิบสี่ นะ ของเพื่อนเรานะคะ แล้วอย่างที่บอกเลยนะ เห็นถึงความโดดเด่น อืม ความโดดเด่นนะคะ คน ขอโทษค่ะ จะพูดกอง เอ่อ เพื่อนๆของเราเนี่ย คุณจะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะ ด้วยความสามารถก็ดีนะคะ ด้วยออร่าใน inner พลังงานของคุณด้วยนะคะ มันส่งเสริมผลักดันนะ ให้เพื่อนของเราแบบดูดีขึ้นนะคะ Delight เนาะ Delight เนี่ยคือความสงบสุขนะคะ ไพ่คือตรงตัวมากเลยอะ ดีมากนะคะ มายรู้สึกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ด้วยสถานการณ์เหตุการณ์หลายอย่างเนี่ย มันจะถูกผลักดันให้ลงตัวให้สำเร็จง่ายมากขึ้น แก่เพื่อนๆของเรา มายรู้สึกว่าคุณจะมีเวลานะคะ ที่คุณได้ไปสนุกสนานได้ออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นนะ ถ้าในที่ในอดีตที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะอยู่กับงาน หรือต้องแก้ไขปัญหาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน ไม่ค่อยมีเวลาได้สนุกสนาน enjoy อะ แต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คุณจะมีช่วงเวลาที่แบบสนุกสนานมากขึ้น ได้พักผ่อน ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวอย่างงี้ก็ได้นะคะ กับเพื่อนของคุณ กับคนรัก หรือแบบเนี่ยแหละ กับการให้เวลาชีวิตของตัวคุณเองอย่างงี้ก็ได้นะ เออ ต่อมานะคะ หมอไม้ขอปิดท้ายนะ เป็นไพ่ Oracle พันตานะคะ ความสุขครั้งใหญ่นะคะ ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ขอดูหน่อยค่ะ โอเคนะคะ โอ้ ไพ่โอเคออกมาเป็นการ confirm เลยนะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าความสุขที่จะเกิดขึ้นนะคะ ครั้งใหญ่นะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ อะ ภาพรวมชีวิตของคุณจะโอเคมากๆเลยนะ ใครที่มารับพลังงานเนี้ย ขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณมากๆเลย เพราะว่าไพ่โอเคใบเนี้ยมันถือเป็นการ confirm มากๆนะคะ โมมายมองว่ามันไม่ใช่แค่พลังงานในเรื่องของความสำเร็จหรอกนะ อาจจะเป็นหลายสิ่งหลายด้านเลยชีวิตเพื่อนเราในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มันจะโอเค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อืม นะ หากใครที่มีความสัมพันธ์น่ะ มายมองว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ มันจะลงตัวมากขึ้น มีการขับเคลื่อน มีการก้าวหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือใครถ้าโสดเนี่ย มีโอกาสเลยนะที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างมาก เพราะคุณจะมีเสน่ห์มากเลยอะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีคนที่เข้ามารักชอบคุณ มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ อย่างแน่นอนนะ เออ แล้วก็หมอไม้มองว่ามันเป็นในเรื่องของอะไรก็ค่อนข้างราบรื่นอะ ในไพ่โอเคนี้นะคะ ต่อมานะ ขอดูหน่อยค่ะ อืม ไพ่คุมขังออกมานะ อันนี้มายรู้สึกว่า เนี่ยเหมือนกับคุณจะได้รับอิสระเนาะ หากในที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่า คุณอยู่ผิดที่ผิดทาง หรือรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ถึงจังหวะ โอกาสจังหวะชีวิตของคุณเนาะ กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ การที่ได้รับโอกาสเปิดทางตรงนี้เกิดขึ้นในปี ยี่สิบสี่ นะ กับเพื่อนๆของเรานะคะ อืม คุณจะได้ออกมาเฉิดฉายเนาะ คุณจะได้ เหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนในชีวิตของเพื่อนเรานะคะ เอามาเลยนะ ผจญภัยนะคะ อู้ มีเรื่องของการเดินทางนะ อืม เป็นทั้งในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็เป็นทั้งในเรื่องของความสำเร็จ เพราะว่า รู้สึกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเพื่อนเราเนี่ย แน่นอนมันต้องผ่านในเรื่องของ สิ่งที่น่าท้าทายบางอย่าง แต่คุณจะทำได้ดีมากๆ มันเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าท้าทาย เหมือนกับจะเป็นงานหิน เป็นงานยากนะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายอะ นำมาซึ่งความสำเร็จที่สวยงาม นำมาซึ่งการที่คุณถูกเป็นที่ยอมรับ นะคะ เป็นที่กล่าวถึง แล้วก็มีผู้คนมากมายที่อยากจะเข้ามาหาคุณมากขึ้น เพราะเขาเชื่อมั่นใน คุณภาพงานของคุณ ศักยภาพของคุณนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการเดินทางเนาะ จะได้ออกเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น มีช่วงเวลา ที่ดีเป็นของชีวิตตัวคุณเองมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ยานพาหนะ เฮ้ย ปีหน้าใครแบบมีความใฝ่ฝันตั้งนานแล้วว่าคุณเล็ง รถนะคะ ที่คุณอยากจะได้ อยากจะครอบครอง แล้วก็รอความพร้อมเงี้ย แสดงว่าในปี ยี่สิบสี่ มีเกณฑ์แนวโน้มเลยว่าคุณพร้อมนะ คุณจะได้นะคะ อืม เป็น อาจจะเป็นรางวัล ชิ้นใหญ่อะ ชิ้นโบแดงอะ ของคุณเลยนะ นะคะ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ขึ้นมานะ ความสุขครั้งใหญ่นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเพื่อนเรานะคะ ขอบคุณค่ะ